سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا وإمامنا وأسوتنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وعبد ربه حتى أتاه اليقين فمن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال رسوله صلى الله عليه وسلم كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته الإمام راع ومسؤول عن رعيته والرجل راع في أهل بيته ومسؤول عن رعيته والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته فكلكم راع ومسؤول عن رعيته رواه البخاري ومسلم พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ทุกๆท่านครับ พึงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะแท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทรงรักผู้ที่ยำเกรงต่อพระองค์ พี่น้องครับ ช่วงเวลา สามสี่ วันที่ผ่านมา มีเหตุสลดใจขึ้นในสังคมมุสลิมของเรา ซึ่งถ้ามันไม่เกี่ยวพันกับสังคมของมุสลิมของเราเนี่ยผมจะไม่ยกขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์อย่างเด็ดขาด แต่นี่เป็นสิ่งที่ไม่ไกลตัวจากเรา เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องพินิจพิเคราะห์แล้วป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสื่อ ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์ หรือว่า วิทยุโทรทัศน์ ทุกสื่อต่างออกข่าว ออกข่าวเรื่องอะไรครับ เรื่องการแย่งชิงศพเด็กคนหนึ่ง เพื่อไปทำพิธีฝังศพ ตามแบบฉบับศาสนาของตนเอง เด็กคนนี้ เป็นเด็กที่ถูกทำร้าย เป็นเด็กที่ถูก ทุบตีจนกระทั่งเสียชีวิต อันนี้ยาซุบิลละ เกิดมาได้เพียงแค่หนึ่งปีกับอีกห้าเดือน พี่น้องครับ เหตุการณ์สลดเกิดขึ้นเนื่องจากว่า แม่เนี่ยซึ่งเคยเป็นมุสลิมะ มีความคิดที่จะนำลูกนั้น ไปเผาที่วัด แต่มีญาติพี่น้องทางพ่อนะครับ ไปขัดขวางและพยายามที่จะแย่งชิงศพกลับมา เพื่อที่จะนำไปฝังให้ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม เพราะเด็กคนนี้นั้นถือกำเนิดมาโดยที่พ่อนั้นก็เป็นมุสลิม แม่นั้นก็เป็นมุสลิม เพราะฉะนั้นแล้ว เด็กที่เกิดมาบนธรรมชาติ ที่พ่อแม่ของเขานั้นจะทำให้เขาเป็นยิว เป็นอัศรอ และเป็นพวกมายูซี เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ถูกทรมานจนเสียชีวิตแล้วยังมาถูกแย่งชิงศพ สุดท้ายแล้วอัลฮัมดุลิลละห์ <coughs> เด็กคนนี้ได้ ถูกนำไปฝังตามหลักศาสนาอิสลามเนื่องจากว่าญาติของผู้เป็นพ่อนั้นได้ยื่นหลักฐานว่าเด็กคนนี้นั้นถือกำเนิดมาโดยนับถือศาสนาอิสลามเพียงแต่แม่ที่ เปลี่ยนศาสนาและผู้ที่เลี้ยงดูเด็กคนนี้ นะครับต้องการที่จะนำเด็กคนนี้ไปเผา สุดท้ายก็ได้ฝังเหตุการณ์เช่นนี้มันจะไม่เกิดขึ้น ถ้า สังคมมุสลิมของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมครอบครัว ของเด็กคนนี้ ยึดเอาหลักการศาสนายึดเอาอิสลามมาดำรงชีวิต มันต้องกันก่อนที่จะต้องมาแก้ไม่ใช่ว่าเกิดแล้วค่อยมาแก้กันทีหลังแต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วเราจำเป็นที่จะต้องแก้ไขและป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีก พี่น้องครับอิสลามบอกว่ายังไง อิสลามบอกไว้ตั้งแต่ว่า ก่อนที่จะมีครอบครัวเนี่ย ให้เลือกคู่ครองที่เขามี ศรัทธาเสียก่อน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้นั้นก็อ่านบอกว่า วะลาตังกิฮุนมุชริกาติฮัตตายุมิน ท่านทั้งหลายจงอย่าได้แต่งงานกับหญิง ที่ตั้งภาคี จนกว่าพวกนางนั้นจะศรัทธา ศรัทธาอย่างไรฮะ ไม่ใช่ว่าเข้ากะลิมาอย่างเดียวแล้วก็ เป็นมุสลิมได้เลยเขาต้องรู้ก่อนว่า รุกลศรัทธาที่เขาจะต้องศรัทธาน่ะศรัทธาอย่างไร รุกลอิสลามที่เขาจะต้องปฏิบัติปฏิบัติอย่างไร แต่สังคมบ้านเราก็เอาแค่ว่า เข้ากะลิมาก็พอแต่ไม่ได้มีอะไรที่ต่อเนื่องไปจากนั้นแต่ในกุรอานบอกว่าฮัตตายุมินนะจนกว่านางนั้นจะศรัทธาอย่างแท้จริง มีอุทาหรณ์เกิดขึ้นอีกในหลายครอบครัวครับ สามีเป็นมุสลิม ไปได้ภรรยาที่เป็นกาเฟร ก็เอาเข้ามารับอิสลาม แต่สามีไม่ได้สอนอะไรให้นางนั้นรู้เลยเกี่ยวกับอิสลาม จนกระทั่งสามีได้เกิดตายไปก่อน และนางก็ไม่ได้อยู่ในสังคมของมุสลิม สุดท้ายแล้วสามีที่เป็นมุสลิมถูก นำศพไปเผา วันอียาซุบิลละอันนี้เกิดขึ้นจริงเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือผลจากการกระทำของตัวเอง ผลจากการที่ไม่เอาอิสลามมาเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิต ทั้งๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้ว เช่นเดียวกันฮะ ไม่ใช่บุรุษที่เลือกสตรีที่เป็นมุสลิมที่เป็นผู้ศรัทธาเท่านั้น บรรดาสตรีก็เช่นเดียวกันก่อนที่นางจะเลือกคู่ครอง ต้องดูก่อนว่าหลักการสอนอย่างไร อัลลอฮ์บอกว่า วะลาตุงกิฮุนมุชริกีนะฮัตตายุมินูเช่นเดียวกัน สตรีมุมินเนี่ยอย่าได้แต่งงานกับชายที่เป็นผู้ที่ตั้งภาคีจนกว่าเขาเหล่านั้นจะศรัทธาอย่างแท้จริง นี่คือข้อห้ามข้อแรกแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีข้อเปรียบเทียบนะ ว่าละอามาตุนมุมินะตุนในส่วนของผู้ชายเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า และทาสีทาสีคือทาสหญิงนะ ทาสหญิงที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ย คอยรุนมินมุชริกะติน ดีกว่าหญิงมุชริก ที่ตั้งภาคีว่าเราอะญะบัตกุมถึงแม้ว่าหญิงมุชริกคนนั้น จะทำให้ท่านนั้น ประทับใจขนาดไหนก็ตาม นางจะสูงส่งเพียงใดจะมีมารยาทดีเพียงใดจะมีครอบครัวตระกูลที่ดีเพียงใดหรือจะสวยงามถึงระดับนางงามในโลกหรือว่านอกโลกนี้เพียงใด ในทัศนะของอิสลามแล้วทาสหญิง ประเสริฐกว่า ทาสหญิงที่เป็นผู้ศรัทธาประเสริฐกว่า นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรา เพราะนั้นต้องเอามาคิดต้องเอามาปฏิบัติด้วย เช่นเดียวกันกับสตรี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า วะลาอับดุลมุมินุนคอยรุมมินมุชริกิววะลาอะญะบะกุม และ ทาสชายที่ศรัทธานั้น ดีกว่า ชายที่เป็นมุชริกหรือเป็นผู้ตั้งภาคี ถึงแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะทำให้เกิดความประทับใจขนาดไหนก็ตาม เพราะอะไรครับพี่น้องครับ สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวต่อมาอัลลอฮฺบอกว่าอุลาอิกะยะดอูนะอิลันนาร์ เพราะว่าพวกเขาเหล่านั้นมันเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อะไร สู่นรกยะฮันนัมนั่นเอง ต่อให้ดีขนาดไหนแต่เมื่อบั้นปลายแล้ว ต้องไปสู่นรก มันก็ไม่ดีครับ แต่อัลลอฮ์ บอกสิ่งที่อัลลอฮ์บอกกับเราว่าให้เลือก ผู้ศรัทธาถึงแม้ว่าจะเป็นทาสก็ตาม อัลลอฮ์บอกว่าวัลลอฮุยะดอูอิลันญันนะห์ อัลลอฮ์เรียกร้องไปสู่สวงสวรรค์ของพระองค์ วัลมัฆฟิเราะติบิอิซนิและก็ไปสู่การอภัยโทษถ้าหากมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการดำเนินชีวิตใดๆก็แก้ไขปรับปรุงในขณะที่มีชีวิตอยู่ ไปสู่การอภัยโทษ ด้วยกับอนุมัติของพระองค์ พี่น้องครับ แค่อายะนี้อายะเดียวเนี่ย เป็นบรรทัดฐานเหตุการณ์สลดในการแย่งศพเด็กจะไม่เกิดขึ้น ถ้าผู้ศรัทธาเอาอิสลามเป็นบรรทัดฐาน แม่ก็ยังใช้ชื่อที่เหมือนกับเป็นชื่อมุสลิมทางใต้ไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแต่บอกว่าเปลี่ยนศาสนาแล้ววันนี้ยาซุบิลละ มันบ่งบอกถึงความเสื่อมโทรมบ่งบอกถึงสิ่งที่สังคม มุสลิม ในที่แห่งนั้นมันเป็นเช่นไร พี่น้องครับบรรทัดฐานในการเลือกคนเนี่ย อิสลามมีบรรทัดฐานที่ดีงามมีบรรทัดฐานที่สูงส่งและไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมาย ไม่ต้องมาเลิศเลอ perfect แต่ดีนะที่อัลลอฮ์ ในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ท่านพูดถึงผู้ปกครองที่เป็นผู้ดูแลสตรี ที่นางนั้นถึงวัยอันควรที่จะ แต่งงานมีคู่ครอง ท่านนบีบอกว่าอิซาขอตอบะอิลัยกุม เมื่อมีชายคนหนึ่งได้มาสู่ขอสู่ขอลูกสาวเพื่อที่จะไปแต่งงาน ชายคนนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร มันตัรดาวนะดีนะฮู คือผู้ที่ท่านทั้งหลายนั้นพึงพอใจในการปฏิบัติศาสนาของเขา อามันดี นมาดครบ ว่าคู่ลูก็ฮู ปฏิบัติศาสนาอย่างเดียวแต่ ถ้าเป็นคนที่ก้าวร้าวเป็นคนที่ หยาบคาย ก็ยังไม่ผ่าน แต่มันตัรดาวนะดีนะฮูและก็พ่วงว่าคู่โลกฮูและมีมารยาทที่ท่านทั้งหลายนั้นพอใจนั่นก็คือมารยาทที่ดีงาม นี่คือบรรทัดฐานในการเลือกคู่ครองครับ สตรี มุสลิมะของเราผู้ปกครองก็ต้องคอยให้การอบรมให้ความเข้าใจว่า จะเลือกใครก็แล้วแต่ขอให้เลือกคนที่มีศาสนาและมีมารยาท ก่อนอื่น แต่จะมีคุณสมบัติอย่างอื่นที่ดีๆตามที่สังคมยอมรับติดมาด้วยอัลฮัมดุลิลละห์เป็นเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ แต่อย่างน้อยขอให้มีสองประการนี้ แต่ถ้าเมื่อเขามาขอแล้ว ผู้ปกครองยัง ไม่พอใจในสองประการนี้นบีก็เตือนไว้นะฮะแต่สองประการนี้ต้องเป็นของจริงนะฮะไม่ใช่ว่าแต่งตัวในคาบขาวมาหมวกขาวอยู่บ่อยาว แต่ พอไปดูเบื้องหลังแล้ว มีอะไรที่ มันขัดกับหลักการมากมายเพราะฉะนั้นต้องสืบให้ถึงด้วยว่าครอบครัวเขาเป็นอย่างไรเขาคบใครเป็นเพื่อนเขาอะไรก็ตามอันนี้ก็คือในระบบการสืบไม่ใช่ว่ามาขอปุ๊บให้ปั๊บตรวจสอบให้ดีก่อน เพื่อที่ได้ไม่ต้องผิดหวังว่าเขาเหล่านั้นอาจจะสำแดงในต่อหน้าเท่านั้นแต่เบื้องหลังอาจจะไม่ดีแต่ให้ดูเบื้องหลังด้วย แต่ถ้าครบ คุณสมบัติแบบนี้แล้วนบีบอกว่าฟาซาวีจูฮูให้แต่งงานให้เขาเถอะ เพราะฉะนั้นแล้ว แต่งงานให้กับคนที่มีศาสนามีมารยาท ครอบครัวจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แต่ในขณะเดียวกันนบีก็สำทับเตือนไว้บอกว่าอิลลาตัฟอาลูหากท่านทั้งหลายไม่ทำก็คือไม่แต่งงานให้ แต่กุนฟิตนะตุนฟินอัดมันจะเกิดฟิตนะความวุ่นวายต่างๆในผืนแผ่นดินนี้ ว่าฟาซาดุนอารีดและก็ความเสียหายอย่างใหญ่หลวงดังที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่หาดใหญ่ อันนี้เป็นอุทาหรณ์ เพราะฉะนั้นมันต้องกันไว้ก่อน นะฮะเหมือนกับที่เราบอกว่าอัลวิกอยะคอยรุนมินันอิลาชกันไว้ดีกับแก้นะฮะ ไม่ใช่แย่แล้วมาแก้ไหมไม่ทันแล้ว พี่น้องครับ บรรทัดฐานของอิสลามเนี่ยมีมากมายในการดำเนินชีวิตอย่างสมบูรณ์แบบนี่แค่เรื่องเดียวนะ แต่อิสลามสอนไว้เป็นพันๆเรื่องทุกเรื่องทุกก้าวย่างทุกลมหายใจที่เราหายใจเข้าออกอิสลามมีคำสอนทั้งนั้น เช่นเดียวกันนะฮะวันนี้อยากจะเตือนในเรื่องของการสร้างครอบครัว บุรุษก็เช่นเดียวกันไม่ใช่ว่าเลือกสตรีที่ ดูแล้วสังคมยอมรับอย่างเดียวไม่ได้ นะฮะแต่ต้องดูที่อิสลามยอมรับด้วย เพราะนั้นแล้วนบีก็บอกไว้เช่นเดียวกันนบีบอกว่าตุงกะฮุลมารอะตุลิอัรบะอิน สตรีที่จะถูกขอแต่งงานด้วยเนี่ยมีอยู่สี่ประการนี้ นะ ผู้ชายหมายปองแน่นอนสี่ประการเนี่ย หนึ่งเลยนะครับลิมาลิฮารวย ผู้หญิงที่ร่ำรวยเป็นที่ต้องการของผู้ชาย นะ สองลิฮาซาบิฮาก็คือด้วยกับวงตระกูลที่ ถือว่ามีเกียรติในสังคมก็เป็นที่หมายปองของชายเช่นเดียวกัน สามวะลีจามาลิฮาและด้วยความสวยงามของนางนั่นเอง สามประการนี้ เป็นที่ถูกหมายปองแน่นอนประการที่สี่ที่ถูกหมายปองเช่นเดียวกันนั่นก็คือ วะลีดีนิฮาในเรื่องศาสนาของนางในการปฏิบัติตัวตามศาสนาของนางนบีบอกว่า ฟัสฟัรบิดาติดดีน ให้ประสบชัยชนะหรือว่า ให้เรานั้นรับเอา สตรีที่มี ศาสนาตาริบัจจดากะเรามือทั้งสองข้างของเราเนี่ยจะได้รับความดีงามนั่นก็คือความดีงามมันจะเกิดในชีวิตของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือบรรทัดฐานของอิสลามฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเอาศาสนาเป็นที่ตั้งการปฏิบัติศาสนา ถ้าเราไปดูเนี่ยคนคนหนึ่งละหมาดครบห้าเวลาทุกๆวันเนี่ย ถามว่าผู้หญิงคนนี้หรือว่าผู้ชายคนนี้ ดีไหม ดีครับ มาละหมาดแต่ละเวลาเนี่ยกุรอานบอกว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานินฟะฮชาอิวัลมุนกัร แท้จริงการละหมาดเนี่ยมันยับยั้งความ กักขะต่างๆนะฮะความชั่วต่างๆคนที่เอาละหมาด เขาทำชั่ว ไม่ลงหรอกครับ แต่ไม่ใช่ว่าละหมาดเหมือนกับมุนาฟิกนะฮะ ละหมาดด้วยใจที่มีอีหม่านศรัทธามั่นต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นแล้วละหมาดครบทุกวันทุกวันเนี่ยอย่างน้อยเป็นบรรทัดฐานแล้วเขานั้นเป็นคนที่มีอามันมีศาสนาที่ดี เพื่อที่เวลาเราสร้างครอบครัวแล้วจะได้ไม่ต้องเหนื่อย จะได้ไม่มีเหตุการณ์แย่งศพ จะเอาไปฝังหรือว่าจะเอาไปเผาเกิดขึ้น เด็กจะได้ไม่ถูกพ่อ แม่ทำร้าย มีอีกฮะถ้าเด็กคนนี้เป็นเป็นกาเฟรผมจะไม่พูดถึงเลยมีเหตุการณ์เช่นเดียวกันเนี่ยที่ที่เด็กผู้หญิงเล็กๆขวบกว่าๆโดนหนักกว่านี้เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่อยากจะกล่าวถึงเพื่อให้มันมันรันทดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องปันต้องป้องกันเหตุการณ์สลดที่มันจะเกิดขึ้น และจำไว้เพียงว่า อามานะห์ของเรานั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติให้ลุล่วงที่อัลลอฮ์มอบหมายให้กับเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุรุษซึ่งเป็นหัวหน้าครอบครัว อัลลอฮ์บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู กูอันฟุสกุม วะอะฮลีกุมนารอนี่คือหน้าที่หลักของเราเลยฮะโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงปกป้อง ตัวของพวกท่านทั้งหลาย คนเดียวรอดไหมไม่ได้ฮะ เอาอีกอย่างไปด้วยวะอะฮลีกุมและครอบครัวของพวกท่านทั้งหลาย ให้พ้นจากอะไรนารอให้พ้นจากไฟนรก ถ้าเราทำได้ เราจะประสบกับความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อยู่ดุนยาก็อยู่อย่างสุขสงบอยู่อาคิเราะห์ก็อยู่อย่างมีความสุขที่ยั่งยืนและถาวรอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.